หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย
หนูนาหนูธิดาโสพลครับ
วันนี้เลยหนูนาเนี่ยเลือกคำถามมาแล้วให้น้องเขามาถามคำถามหน้างานตรงนี้เลย
อ่า งั้นขอเชิญคนแรกเลยนะฮะกับน้องดรุณีรัตนวงศ์ชัยครับผม
เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดารุณ
อ่า สวัสดีครับ
ี
คือหนูได้ยินมาว่าความรักของผู้หญิงเนี่ยเริ่มจากศูนย์ไปร้อยค่ะ แล้วความรักของผู้ชายเริ่มจากร้อยไปศูนย์แล้วทำยังไงคะให้ความรักผู้ชายไม่เหลือศูนย์
หนูนาก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะวันนี้หนูนาก็ดีใจมากแล้วหนูนาก็รักเด็กด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมความรักของผู้ชายจากเริ่มจากร้อยไปศูนย์ความรักผู้หญิงเริ่มจากศูนย์ไปร้อยมันจะโทษฝ่ายชายอย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าผู้หญิงพอเวลามีแฟนเนี่ยเราก็จะบอกว่าปล่อยปละละเลยหน้าตาเผ้าผมก็ไม่ได้ดูแลจากที่เมื่อก่อนแบบว่าออกจากบ้านทีก็อุ๊ยฉันจะต้องแต่งตัวยังไงฉันจะต้องไปเจอเขาอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้อะว่าฟันยังไม่แปรงเลยออกจากบ้านไปหากันอะไรอย่างงี้ ผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยเราต้องสวยมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะได้ยิ่งรักเรามากขึ้นเรื่อยๆโอเคนะคะ
อ่า ถูกต้องนะครับ
เอ๊ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ รักเธอ เสมอ นานเท่าไรยิ่งรักเธอ เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอ แม้ว่าเธอจากฉันไป เย้ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ รักเธอเสมอ เฮ้ยดีค่ะผู้โชคดีเลยค่ะ หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย